โอเคครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ ตอนนี้ก็ ผมไม่ได้ทำเกมตลอดแล้วนะ ผมมาทำพวก ค้าขายต้นไม้ด้วยนะครับ เป็น Cube Garden นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ผมใคร อยากเข้าไปชมฟาร์มนะครับ ก็เข้าไปชมได้ครับ เป็นไม้นำเข้านะครับ ผมเป็นคนส่งไปเองเลย อันนี้ วันนี้นะครับ ประเด็นวันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการแพ็คต้นไม้นะครับ ยังไงนะครับ ไม่ให้มันแบบพังนะครับ ไม่ให้มันล้มหกอะไรแบบเนี้ย เพราะงั้นเนี่ย ก็อย่างนี้ครับในไต้หวันเนี่ยเขาก็ส่งของปกตินะครับ เพราะงั้นเนี่ยเขาไม่นิยมนะครับในการส่งตะกร้า เพราะงั้นเนี่ยเขาจะส่งมาเป็นกล่องนี้เลย แล้วก็ การส่งก็จะคล้ายๆสินค้าอื่นนะเขาสามารถวางแบบยังไงก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยกลับได้ทุกด้านเลย แม้ว่าเขาจะเขียนไว้ตรงนี้แล้วว่าให้ตั้งแบบนี้นะแต่ถ้าเรา เป็นคนแบบยกของเราจะรู้สึกว่าอ่ะมันหนักตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกระถางนะครับ อยู่ตรงนี้กระถางอยู่ตรงนี้นะครับสองกระถางก็คือกล่องเนี่ยหน้ากว้างนะครับ ตรงนี้เนาะหน้ากว้างตรงนี้ จะมีขนาดเท่ากับกระถางพอดีนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันเลยง่ายนะครับ วิธีนี้ผมมาสอนเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เชือกอะไรเลยนะนี่ครับไม่ใช่ใช้ลวดมัดอะไรเลยเนาะ ด้านไหนพลิกอะไรยังไงก็ได้ครับ ต้นไม้ก็จะอยู่ข้างในแบบปกติไม่ล้มเลยนะทำไมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมว่าเจ้าเนี่ยแพ็ค ดีที่สุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมมาแกะให้ดูเมื่อกี้ผมลอง นี่ครับพลิกไปมาแบบรอบด้านเรียบร้อยนะไม่ มีปัญหาเลย แล้วก็ นี่ครับสังเกตนะครับ ตรงการส่งเห็นไหม มีรอยทับมานะครับ หนักนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็มาดูข้างในกันว่าเขาแพ็คยังไงเนาะ เปิดออกมานะครับผมใช้กรรไกรเนาะ ตัด ปึ๊บ นี่ครับแล้วกรีดลงมาครับเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย จะเห็นอย่างแรกเลยนะครับให้เห็นกันชัดๆนะครับ ตรงนี้ เปิดมาครับนี่ฮะเป็นอย่างนี้เลย นะก็ เวลาเปิดมาเนี่ยกระถางนะครับจะพอดีนะครับ แล้วมันจะไม่เคลื่อนไปไหน เพราะว่านี่ครับเขาใช้ ตัวกระดาษลังนะเป็นกระดูก นะครับในการรัดฐานกระถางนะฮะ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูทีละอันนะครับ อันนี้อันแรกก่อน นี่ครับก็เอาออกง่ายด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตัดตัวเชื่อมตรงกลางนิดหน่อย ถ้ามันมีช่องว่างเนี่ยเขาจะเอาพวกเศษ กระดาษอะไรเงี้ยยัดให้มันแน่นเนาะ ติดสกอตเทปอะไรนิดหน่อยง่าย ๆนะครับ ตรงนี้ผมจะออกมาโอ้ง่ายเลยนะครับ ออกมานี่ครับ ออกง่ายมากไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะครับผมเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ มีนามบัตรของร้านด้วยนะครับผม อย่างเงี้ยครับเห็นไหม ก็ ง่ายนะครับผม แล้วสองกระถางเนาะเพราะว่ามันล็อกนึกภาพไงมันล็อกติดข้างบนแบบนี้ละ เนี่ยเพราะงั้นมันเขย่าพลิกด้านอะไรไม่เป็นไรนะครับล็อกกระถางนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เรามาดูว่าเขาล็อกยังไงกันนะ ตรงด้านบนนะผมให้ดูก่อนนะครับ นี่เขาติดเป็นเทปอย่างนี้นิดนึงนะครับแต่เทปแบบนี้มันจะไม่กินใบไม้เนาะใบไม้ก็จะไม่ขาดนะครับ เป็นเทปแบบไม่ใช่กาวเหนียวนะครับเนี่ยก็จะลอกง่าย นะครับไม่กินกระดาษก็ลอกระวังหน่อยนะครับผม ใบไม้น้องเขาเบาบาง
เยอะ
ดินมีหกเล็กน้อย แต่ว่า ไม่แบบหลุดออกมาเยอะนะ โอเคตรงนี้นะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราดึงกระบอกตัวนี้ครับ กระบอกตัวนี้เนี่ยมันจะ ขนาดเล็กกว่ากระถางนิดหน่อย นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นหนังสือพิมพ์ซ้อนอีกชั้นนะครับเป็นแบบนี้ นะครับเป็นรูแบบนี้ เอาก่อนไปข้างหลังก่อน ฮึบ แล้วก็ตัวนี้กระดาษหนังสือพิมพ์ ก็ฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์เอา พยายามอย่าดึงถอนกลัว <laughs> ใบมันจะหลุดนะ โอเคครับ ก็ตามสภาพนะครับคือพวกโคโลคาเซียเนี่ยเวลาเขาส่งเนาะมันจะมีใบเนาะมันจะเหี่ยว นะครับอันนี้ธรรมดาเนาะ โอเคไหม อันนี้ส่ง3วันนะครับ3วันนะไม่ใช่วัน1วันถึงเนาะ เนี่ยครับก็จะเป็นแบบใบจะงอนิดหน่อยนะ ลงมาแบบนี้แต่ว่า นี่ครับอยากให้ดูตรงกระถางเนาะ ผมจับไว้ก่อนเดี๋ยวโดนน้ำเขาก็จะฟื้นเนาะ นี่ครับตรงกระถางก็จะเป็นแบบนี้เขาก็ใส่ถุงพลาสติกเลยแหละ มีดินหลุดออกมา นิดหน่อยแต่นี่ครับอันนี้ก็คือถุงอย่างนี้เลย เมื่อกี้ก็คือเขาพับฝาถุงลงไปเงี้ยพับถุงลงไปแบบนี้ครับ ใช่ไหมแล้วเขาก็ อันนี้คือกางขึ้นมานะครับผม โอเคครับนี่ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ อีกมุมหนึ่งฮะอันนี้ก็คือพอเราเปิดออกมาปึ๊บ นี่ครับ เปิดออกมานะครับ เราก็จะเห็น นี่ครับเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ อุ้ยใบเหี่ยว นะครับ สังเกตใบก็ไม่เสียหายเนาะ เราฟื้น ครับมีแทงยอดใหม่ออกมาด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสกอตเทปนะครับผม นี่ครับสกอตเทป4อันนะครับ แล้วก็ นี่ครับกระบอกเนี้ยสวมลงไปนะครับ ซึ่งกระบอกเนี้ยจะเล็กกว่าต้นไม้นะครับสกอตเทปนี่4อัน ก็ นี่ครับ ก็จะลอกตัวฐานนี้ สังเกตตัวฐานนี้จะเป็นผ้าหรือว่าเป็นอะไรเงี้ย แผ่นอะไรก็ได้นะครับที่ ทำเป็นชิ้นเดียวนะครับผมให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีจุดประกบเนี่ยตรงนี้เขาจะใช้ เป็นไปเป็นแม็กเย็บนะครับผม เป็นแม็กเย็บ แล้วพอแกะออกมาเนี่ย แกะแม็กเย็บออกมานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับผม อยากให้ทุกคนดูนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเอาติดสกอตเทปไว้ตรงนี้ครับ4อันเนาะ อย่างนี้ฮะ แล้วก็เป็นแผ่นกลมๆนะครับขนาดใหญ่กว่ากระถางนิดหน่อยนะครับผม ประมาณว่าเผื่อความสูงกระถางด้วยนะ แล้วก็ตัดอย่างนี้ครับตัดขึ้นไป เนี่ยเขาใช้กรรไกรตัดขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ทำเป็น เหมือนคัตเตอร์กรีดนะครับเป็นรูปผ้าแฉกนะนิ้วก็จะลอดเข้าไปได้แบบนี้นะ ถ้าตรงนี้ดินมันจะแทบไม่หลุดเลยนะครับบอกเลยตรงนี้ถ้าบางคน strict หน่อยนะเอาสกอตเทปพันรอบๆนี้นิดนึงนะรอบตรงนี้ดินไม่หกแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้มัน เหนียวมากนะครับผม นะครับมันไม่ใช่แบบเป็นทิชชู่อะไรที่แบบพอโดนน้ำแล้วมันจะซึมง่ายๆนะครับผม ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าดินก็คือปกติดีนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ก็ ผ่านไปแล้วมาดูอีกตัวหนึ่ง นะครับก็ดึงออกมาง่ายๆเลยครับดึงออกมา เพราะว่ามันไม่ได้มัดติดกับอะไรครับผม อันนี้กรณีนี้คือใบความสูงของต้นมันเท่านี้ไงแต่ถ้าสมมติว่า ต้นเราเล็กกว่าครับสมมติว่าต้นเราสูงแค่นี้เนาะแต่ว่ากล่องเราที่เราใส่สูงประมาณนี้เราก็ใช้กระดาษลังเนี่ยให้มันสูงขึ้นมาชนขอบกล่องด้านบนนะครับนึกภาพออกไหมครับขึ้นมาแบบชนขอบกล่องที่อยู่ข้างบนถ้าชนขอบกล่องที่อยู่ข้างบนแล้วเนี่ยมันจะไม่ขยับไปไหนเนาะเวลาพลิกไปมานะ ไป อันต่อไป ครับฟาบขึ้นง่ายๆ2ชั้น อันนี้เหี่ยวน้อยกว่าหน่อยนะ อันนี้ผมว่าน่าจะอยู่ใน แล้วไง อยู่ในนี้นะ ต้นมันสมบูรณ์กว่านะครับนะมันก็จะไม่ค่อยเหี่ยวนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้แข็งเลย ใช้ได้นะฮะ ก็เปิดแก้ง่ายๆนะครับเอาถุงพลาสติกเนี่ยขนาดเท่ากระถางเนาะ ปุ๊บแกะเทป 4 มุมเองเทป 1 2 3 4นะฮะ4มุมนะ แล้วก็เนี้ยมันจะคุมกระถางไว้เงี้ยครับที่ผมบอก แล้วก็ไอตัวนี้จะกดไว้ ปุ๊บก็แกะแม็กเอาก่อน แกะแม็กเสร็จปุ๊บ ออกครับ ตอนนี้เหมือนเดิมเหมือนกัน นะครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องเจาะรูกระถางมัดอะไรให้ยุ่งยากนะอันนี้ก็ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ โอเค ครับอันนี้เป็น electric blue นะครับ electric blue นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็ตอนนี้ก็มาขายต้นไม้ละ <laughs> คลิปเกมก็เลยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่โอเคครับก็วันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปใหม่นะครับคลิปหน้านะครับไปเจอกันนะครับสวัสดีครับผม
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ